สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ครัวบ้านผอ ขอนำเสนอเมนูไก่อบสมุนไพรครับผม มื้อนี้ผมได้สะโพกไก่พันธุ์มาครับ ที่จริงแล้วถ้าได้ไก่บ้านเป็นตัวเด้อพี่น้องเด้อ ไก่บ้านเป็นตัวสิแซ่บหลายครับ แต่ว่า มื้อนี้ผมเอาเป็นสะโพกสะโพกไก่พันธุ์ครับผมมาเฮ็ดให้ ให้ลูกนะครับ ส่วนตัวผมก็สิมักไก่บ้านเป็นตัวนั่นล่ะ ส่วนวัตถุดิบเรามีอิหยังแหน่นะครับ เครื่องปรุงก็สิประกอบไปด้วย ตะไคร้ซอยครับผม ผงชูรสหรือว่าผงนัวนะครับ ใบบักกูด ซีอิ๊วดำนะครับ ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว กระเทียม แล้วก็ พริกไทยครับผม เดี๋ยวขั้นตอนหรือวิธีการสิเฮ็ดแบบใด ไปชมกันครับ ครับขั้นตอนแรกก็ตำพริกไทยครับผมตำพริกไทย ตำแหลกคักบ่
แหลกอยู่
ผมก็อัดแบบสดๆเลยเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ให้เบิ่งกันแบบจ๋าๆไปเลยครับผม หลังจากนั้นก็ตามด้วย ตะไคร้ซอยครับ เป็นคลิปแบบบ้านๆพี่น้อง เฮ็ดกับข้าวแบบบ้านเฮาครับผม ครับหลังจากนั้นก็ตามด้วย กระเทียมครับผม ตำแหลกเล่นบ่นี่ ตำแหลกๆเลยเด้อพี่น้องเด้อ ตามด้วยใบมะกรูดครับ ครับพี่น้องหลังจากที่ เฮาตำ เครื่องแหลกแล้วนะครับเนาะก็สิปรุงรสครับ ก็เริ่มต้นจาก
ซอสหอยนางรม
ซอสหอยนางรมนะครับ สูตรเก่าเด้อพี่น้องกะเอาอีกแล้วครับผม
ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาว
โอ้
ตามด้วย ซีอิ๊วดำนะครับเนาะใส่จักหน่อยหนึ่ง
ให้มันมีสีสันแล้วกับผงชูรส
ผงนัวครับขาดไม่ได้ เบิดแล้วทีนี้เครื่องปรุง
แม่น
โอ้เรียบร้อยเลยครับพี่น้องเฮ็ดบ่ยากเลยนี่ครับ พี่น้องลองไปเฮ็ดเบิ่งนะครับเด้อ นะครับสำหรับสูตรครัวบ้านผอ.ก็สิ ง่ายๆประมาณนี้แหละครับ ถือว่าเครื่องเฮาเรียบร้อยแล้วแม่นบ่นี่
แม่น
อ่า ครับหลังจากที่ เครื่องเฮาเข้ากันแล้วเนาะครับเนาะก็สิเอาไก่ลงมา แม่บ้านผมว่าสิเอายั่ว ใส่ใน โคกเลยครับ
มันค่อยบ่ติดมือ
อ่ามันค่อยบ่ได้ใช้ มือ คั้นยากครับพี่น้องตำเลยครับเออยั่ว บ้านเราเอิ้นว่ายั่วล่ะครับ ครับ ผู้ใดอยากคั้นก็คั้นได้ครับพี่น้องบ่เป็นหยังครับ แต่ว่าผมว่าตำมันสิเข้าเนื้อกว่าครับ เรียบร้อยแม่นบ่นี่เหลือแต่ไปนึ่ง
แม่
โอ้เสร็จเรียบร้อยครับพี่น้องครับ ที่นี่ก็สิเอาไปใส่ซึ้งครับบัดนี้ โอ้หอม จังที่ผมบอกแล้วครับมื้อนี้เฮ็ดให้ลูกก่อนครับ ส่วนตัวผมน่ะก็มักไก่บ้านเป็นโตพู้นล่ะครับนี่ อันนี้เป็นสะโพกไก่พันธุ์ครับ
ไก่น้อยโพด
สำหรับพี่น้องท่านใดที่ชื่นชอบไก่บ้านนะครับสิแซ่บที่สุดเลยครับไก่บ้าน ครับเดี๋ยวไปนึ่งกันครับ ครับผมก็ต้มน้ำร้อนไว้สักระยะหนึ่งแล้วล่ะครับ อันนี้เราก็สิเอามานึ่งในซึ้งเนาะพี่น้องเนาะ ก็ใช้เวลาโดนปานใด
ประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งครับผม อ่าเดี๋ยวค่อยติดตามตอนสุดท้ายครับ ครับพี่น้องหลังจากที่ผมนึ่งไปประมาณ สี่สิบห้าสิบนาทีแล้วนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมก็สิมาเบิ่งครับว่ามันได้หรือยังเนาะครับเนาะ
เรียบร้อย
อันนี้ถือว่าผ่านแล้วบ่นี่
แม่น
โอ้สวยงามครับพี่น้อง มันเป็นไก่พันธุ์มันสุกบ่ยากหรอกครับ จังที่ผมบอกไว้แล้วเนาะ ถ้าสิให้แซ่บคักอีหลีคือไก่บ้านเด้อพี่น้องเด้อ ไก่บ้านเป็นโตครับผม ครับนี่ก็คือไก่อบอ่าไก่นึ่งสมุนไพรของเราเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูที่อยากนำเสนอให้พี่น้องที่มีใจรักในการทำอาหารนะครับ เข้ามาเบิ่งมาแยงนะครับ ช่องของครัวบ้านผอ.ช่องน้อยๆนะครับ มาติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ครับผมและก็แม่บ้านเนาะครับเนาะ ส่วนสิมีเมนูใดมานำเสนอพี่น้องในคลิปต่อไปก็ขอให้ติดตามกันสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ